สรุปประเด็นดราม่าเรื่องของ mew โพสต์เดียวจบหนึ่งเลยนะคะ คือมีพี่นักแต่งเพลงคนหนึ่งค่ะ เขาได้โพสต์ Facebook ประมาณว่าเขาอะมีส่วนร่วมส่วนช่วยในเพลงพัทยา แต่ว่าเครดิตในเพลงพัทยาไม่มีชื่อเขานะคะ ส่วนตัว mew นะคะก็ได้ออกมาบอกว่า ก็มีส่วนที่เขาว่าไปขอคำแนะนำขอคำปรึกษา ซึ่งถ้าเป็นคำแนะนำขอคำปรึกษาเนี่ยคือเขาก็ให้ตอบรับเป็นคำขอบคุณไปนะคะ คือก็ไม่ได้เขียนเครดิตนะคะสองนะคะคือเรื่องของแฟนเก่าแล้วก็แฟนใหม่ของ mew ค่ะ ซึ่งคุณจีน่านะคะที่เป็นแฟนเก่าของ mew ก็ได้ไปคอมเมนต์ใต้โพสต์ของพี่นักแต่งเพลงคนนั้นประมาณว่า ไม่น่าเสียเวลาชีวิตมารู้จักเลย จีน่าก็ได้ออกมาบอกว่าตัวเองอ่ะเป็นคนที่พา mew อ่ะเข้าสู่วงการเพลงนะคะ ทั้งพาไปรู้จักรุ่นพี่ที่สนิทที่ทำเพลง ช่วยแต่งภาพแต่งรูปแต่งตัวทำผมคือเหมือนเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็คือไม่ได้รับ feedback อะไรจาก mew เลยนะคะ ส่วนอีก topic หนึ่งนะคะก็บอกว่ามีเรื่องไทม์ไลน์ของการคบซ้อนกันค่ะฟากฝั่ง mew นะคะก็ได้สยบประเด็นเรื่องของการคบชู้สาวแฟนเก่าแฟนใหม่โดยการที่บอกว่าจัสมินเนี่ยเป็นคนแรกที่ตัวเองเนี่ยพาเข้าบ้านนะคะ ส่วนเรื่องที่สามนะคะคือเรื่องของปกอัลบั้มเพลงพัทยาค่ะ ก็มีคนหลายคนนะคะเห็นว่ารูปหน้าปกเนี่ยคล้ายๆกับนางแบบชื่อดังระดับโลกแล้วก็ของไทยด้วยนะคะตามนี้เลย ความเคลื่อนไหวแบบสุดๆ แบบล่าสุดเลยนะคะ คือใน ไอ จี ของ mew นะคะ ก็โพสต์เพลงนี้ค่ะ